สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลครับทุกท่านทุกคนกับผมเช่นเคยเอฟชนายุทธนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้นะ ถือว่ามาตามข่าวสารกันยาวๆเลยครับบาร์ซ่าเหมือนจะไม่ท้อพร้อมปั้นข้อเสนอใหม่ขอซื้อดานิเอล โอโมนะครับ รายงานจาก Diario Sport ครับรายงานเมื่อคืนครับบอกว่าบาร์เซโลนาจำเป็นต้องปรับปรุงข้อเสนอให้มีสาระสำคัญมากกว่านี้หลังถูกไลป์ซิกปัดข้อเสนอรอบแรกแบบไม่ต้องคิดนะครับ รายงานก็บอกว่าบาร์ซ่าพร้อมปรับปรุงข้อเสนอเพื่อส่งถึงไลป์ซิกในเร็วๆนี้ครับหลังจากที่ทางไลป์ซิกเองได้ปัดข้อเสนอก้อนแรกครับจากที่บาร์ซ่าเสนอขอยื่นซื้อตัวดานิเอล โอโมนะมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนชุดยูโร 2024 นะชุดแชมป์ด้วยครับ ไลป์ซิกเนี่ยมองว่าข้อเสนอจากบาร์ซ่าไร้สาระครับหลังจากบาร์ซ่าเสนอเงิน 40 ล้านยูโรแบบผ่อนชำระ 4 งวด มีเงินโบนัสอีก 20 ล้านยูโรครับตามผลงานของนักเตะโดยจะจ่ายก้อนแรกเนี่ย 10 ล้านยูโรในอีก 6 เดือนข้างหน้าหรือเดือนมกราคมในปี 2025 แม้ว่าจะมีมูลค่ารวม 60 ล้านยูโรเท่าที่ไลป์ซิกเนี่ยต้องการอยู่แล้วแต่ทางไลป์ซิกครับไล่บาร์เซโลนากลับไปปรับปรุงข้อเสนอมาใหม่ให้มีสาระสำคัญมากกว่านี้หากยังต้องการเซ็นสัญญากับดานิเอล โมอย่างที่คาดหวัง ตามรายงานก็บอกว่าหลังถูกไลป์ซิกปฏิเสธข้อเสนอแบบไม่มีเยื่อใยเนี่ยโอ้บาร์ซ่าเองนะครับเหมือนจะยังไม่ท้อนะครับโดยทางด้านของเดโก้ผอ.กีฬาบาร์ซ่าน่าจะได้ประชุมร่วมกับควนมาโลเปสแล้วก็แอนดี้บาร่าตัวแทนของเดนิเอลโมเพื่อหารือเกี่ยวกับการย้ายทีมของเดนิเอลโมมิดฟิลด์วัย 26 ปีและเตรียมปรับปรุงข้อเสนอเพื่อยื่นให้สโมสรอย่างไลป์ซิกพิจารณาอีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับผม ยังไม่ท้อนะครับจะยื่นข้อเสนอไปใหม่แต่ครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนไร้สาระมากเกินไปนะครับสำหรับ สนั่นของบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอขอซื้อตัวแดเนียล โอโมมาจากไลป์ซิกนะครับ เหมือนเป็นอะไรที่ยังไม่ลงตัวนะครับ เงื่อนไขมันเยอะเกิน ทางไลป์ซิกก็ปวดหัวครับแล้วก็อึ้งกับข้อเสนอบาร์ซ่าในครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันดูถูกสโมสรไลป์ซิกมากเกินไป มันไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อมากสักเท่าไหร่นะครับผม กว่าจะได้เงินแต่ละเม็ดแต่ละจำนวนเนี่ยค่อนข้างจะนานแล้วก็ยืดเยื้อซะเหลือเกินถ้าไม่ได้แชมป์เงินก็ไม่ได้ถ้าผลงานนักเตะไม่ดีก็ไม่ได้อะไรเงี้ยฮะดังนั้นไลป์ซิกก็มองว่าเอ้ยมันยุ่งยากยุ่งเหยิงแล้วก็ซับซ้อนเกินนะครับ ก็ตามนั้นเลยก็ต้องมาตามว่าข้อเสนอใหม่ที่บาร์ซ่าจะส่งไปให้ไลป์ซิกพิจารณาอีกครั้งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาตามกันต่อหน่อยครับประเด็นของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ล่าสุดทางด้านของเอริก เทนฮากออกมามั่นใจเลยนะครับมาพูดมั่นใจว่าแรชฟอร์ดจะคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอนล่าสุดทางเอริก เทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับท้าทายให้มาคัส แรชฟอร์ดเนี่ย พิสูจน์ตัวเองว่าสามารถเรียกฟอร์มเก่งเนี่ยกลับคืนมาได้ในช่วงซีซั่นใหม่นี้ แรชฟอร์ดต้องเจอกับฤดูกาลที่ไม่น่าจดจำเมื่อยิงไปแค่ 8 ประตูเท่านั้นฟอร์มที่ตกต่ำทำให้เขาหลุดจากทีมชาติอังกฤษชุดทำศึกยูโร 2024 ไปเลย ฟอร์มของแรชฟอร์ดผิดเพี้ยนไปอย่างมากครับถ้าเทียบกับปีที่ยิงได้ถึง 30 ประตู ซึ่งถือว่าเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเขาจนได้รับสัญญาใหม่ครับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เทนฮากครับล่าสุดได้มีโอกาสพูดถึงมาคัส แรชฟอร์ดนะครับเทนฮากบอกเลยครับบอกว่า แรชฟอร์ดทำได้เพียงแค่ต้องพัฒนาตัวเองเท่านั้น เขามีความสามารถเขาทำประตูได้มากมายและด้วยอายุที่ยังค่อนข้างน้อยอยู่ดังนั้นเขาสามารถทำมันได้ ผมมั่นใจและเชื่อมั่น 100% ว่าเขาจะทำได้แบบเดียวกับที่เคยทำได้เมื่อ 2 ปีก่อน อันนี้คือสิ่งที่เอริก เทนฮากได้ออกมากระตุ้นมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ให้เร่งทำฟอร์มนะครับแล้วก็มั่นใจว่านักเตะคนนี้ สามารถที่จะคืนฟอร์มเก่งได้นะครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่าซีซั่นใหม่ของแรชฟอร์ดจะเป็นยังไงนะครับ จะคืนฟอร์มเก่งได้มากน้อยขนาดไหนนะครับโอ้โหนั่นแหละต้องเรียกความมั่นใจกลับมาก่อน อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องทำนะครับก็คือ ต้องเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็อย่าไปสนใจเรื่องนอกสนามมากเกินไปนะครับเรามารอดูฟอร์มครับถ้าตั้งใจดีๆครับเก่งอยู่แล้วครับแรชฟอร์ดนะครับไม่ต้องกังขาอะไรมากมายนะแต่ต้องให้เวลาหน่อย นะก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาเรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับโอ้โหมาพูดถึงข่าวสารของอ๋องหน่อยนะครับอองตวนกรีซมันครับมีรายงานบอกว่าทีมอย่าง LAFC ทีมดังในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกานะครับตกเป็นข่าวว่าพยายามที่เดินหน้าเซ็นสัญญากับอองตวนกรีซมันของตราหมีมาดริดเอาไปร่วมทีม สัญญาของกรีซมันกับทางตราหมีมาดริดนะครับจะหมดลงในปีหน้าและถ้าหากว่าข้อตกลงหรือว่าสัญญาใหม่เนี่ยหากันไม่เจอครับก็จะเสี่ยงที่จะทำให้เขาย้ายออกจากทีมไปโดยแบบฟรีๆเลย นั่นหมายความว่ากรีซมันครับอาจจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และเขาสามารถย้ายทีมด้วยค่าตัวไม่แพงเพราะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 10 ล้านยูโรเท่านั้นครับทางด้านของ LAFC ครับไม่มีปัญหานะกับการยื่นข้อเสนอตามค่าฉีกสัญญาของกรีซมันแต่ต้องรอดูว่ากรีซมันเนี่ยจะตอบรับการย้ายไปเล่นในอเมริกาหรือเปล่านะที่สหรัฐเนี่ยอยากไปเล่นมากน้อยขนาดไหนในตัวเขา ที่ผ่านมาดาวเตะวัย 33 ปีอย่างอองตวนกรีซมันก็เคยยอมรับว่าเขาสนใจนะ ที่อยากจะไปใช้เวลาในช่วงบั้นปลายเส้นทางอาชีพการแข่งที่แดนลุงแซมก็คือสหรัฐอเมริกาครับ หากการย้ายทีมเกิดขึ้นกรีซมันก็จะตามรอยเพื่อนร่วมทีมชาตินะครับอย่างอูโกยอริสแล้วก็โอลิวิเยชิรู ด้วยการไปเล่นให้กับสโมสรเดียวกันนะครับผม น่าสนใจนะ แล้วการย้ายไปเล่นในอเมริกาเนี่ยอาจจะสะเทือนถึงโอกาสการรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสหลังเขายังสนใจที่อยากจะไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 อยู่นะครับสำหรับกรีซมันในวัย 33 ปี ฟุตบอลโลกครั้งหน้าครับจะแข่งขันที่อเมริกาเหนือกรีซมันเคยวางแผนเอาไว้ว่าจะไปเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนย้ายไปสู่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ท่านนี้ครับกรีซมันจะทำการพูดคุยกับดิดิเย่เดชองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสก่อนตัดสินใจอนาคตของเขานะครับผมโอ้โหก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ สำหรับประเด็นของอองตวนกรีซมันครับไม่ได้พูดถึงมานานครับวันนี้มีข่าวว่าทีมอย่าง LAFC เนี่ย สนใจหมายตาหนักอยากจะเอากรีซมันในวัย33 ปี ไปโลดแล่นหน่อยที่แดนลุงแซมสหรัฐอเมริกานะครับเผื่ออะไรต่างๆมันอาจจะแบบท้าทายเขาอะไรเงี้ย น่าสนใจอยู่นะครับน่าสนใจอยู่โอ้โหถือว่าเป็นนักเตะอีกคนที่เมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างจะโหดนะครับ โอ้ฟอร์มตอนผมดูตอนอยู่โซเซดัดเนี่ยฟอร์มสุดยอดมากๆนะครับ เป็นตัวแบกเลยของโซเซดัดครับสำหรับอองตวนกรีซมันนะครับ น่าสนใจครับว่าสถานการณ์ในวัย33 ปีจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อครับของทางด้านของเอเดซอนนะครับเหมือนออกมาโต้ข่าวลือ ที่ เรื่องมีปัญหากับออเตก้าอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่นะครับ ทางด้านของเอเดซอนในประตูของแมนซิตี้เนี่ยยังโฟกัสแมนซิตี้เขาบอกงี้ครับและไม่ได้มีปัญหากับสเตฟานออเตก้าในประตูมือสำรองล่าสุดทางด้านของเอเดซอนครับในทวารของแมนซิตี้เบอร์1นะครับ ถึงขั้นต้องออกแถลงการยืนยันว่ายังมีความสุขดีในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมและข่าวเคืองสเตฟานออเตก้าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ในด่านวัย 30 ปีอย่างเอเดซอนนะครับตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้อัลนาเซอร์ยื่นข้อเสนอราว 25 ล้านปอนด์โดยทางแมนซิตี้ปฏิเสธไปท่ามกลางข่าวลือว่าเขาไม่มีความสุขกับทีมนับตั้งแต่ถูกออเตก้าแย่งซีนนะครับเป็นฮีโร่เซฟแชมป์เมื่อปลายซีซั่นที่ผ่านมา เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกมรองสุดท้ายครับซึ่งแมนซิตี้บุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 เอเดซอนออกสตาร์ตตัวจริงแต่ประสบอาการบาดเจ็บศีรษะจนเปิดทางให้ออเตก้าเฝ้าเสาแทนนะครับณตอนนั้นแมนซิตี้กำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์กับอาร์เซนอลและเกือบต้องเสียหายครั้งใหญ่เพราะซอนฮึงมินนะครับดาวยิงของสเปอร์เนี่ยได้หลุดเดี่ยวลุ้นตีเสมอแต่ออเตก้าเป็นฮีโร่ป้องกันไว้ได้ ออเตก้าในด่านเยอรมันวัย 31 ปีครับได้รับเสียงชื่นชมครั้งใหญ่และมีแฟนบอลจำนวนมากแสดงความเห็นว่าหากเป็นเอเดซอนเฝ้าเสาอยู่เนี่ยคงไม่สามารถเซฟลูกยิงของซอนมินลูกนั้นได้ จนมีข่าวลือว่าเอเดซอนเนี่ยเคืองออเตก้าก่อนที่ทางด้านของไลส์โมราอิสครับภรรยาของเอเดซอนจะออกมายืนยันว่าข่าวเนี่ยเป็นข่าว fake news นะครับไม่ใช่ความจริง ล่าสุดเอเดซอนครับได้ออกแถลงการยืนยันเหมือนกันบอกว่าเขายังมีความสุขดีนะกับแมนซิตี้และไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรกับทางด้านของออเตก้าเลยทางด้านของเอเดซอนก็ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมของตัวเองเขาบอกว่า ต้องขออนุญาตชี้แจงข่าวที่เดลันติกเผยแพร่ไปเมื่อวันนี้ที่ว่าผมไม่พอใจเพื่อนร่วมทีม มันไม่เป็นความจริงเลยมันคือวันที่หนักที่สุดในอาชีพของผมอย่างไม่ต้องสงสัยเนื่องจากผมกระดูกแตกทำให้ไม่ได้เล่นในช่วงท้ายของฤดูกาลและไม่สามารถรับใช้ชาติได้ในโคปาอเมริกา ตอนที่ผมได้รับบาดเจ็บผมคิดแค่อยากจะเล่นต่อเพื่อช่วยให้ซิตี้ป้องกันแชมป์ไว้ให้ได้แต่ความรู้สึกในเกมคงมีมากกว่าความเป็นจริง ก็คือตอนนั้นอารมณ์ร่วมในเกมมากกว่าความเป็นจริงจริงๆ ผมไม่มีทางเล่นต่อไปได้อย่างที่ต้องการเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นมารบกวนการ vision ของผมอย่างสิ้นเชิง ผมมองอะไรไม่ค่อยชัด ผมยังคงโฟกัสอยู่กับทีมและการเตรียมทีมในฤดูกาลใหม่และยังโฟกัสและไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมทีม อันนี้คือสิ่งที่เอเดอร์ซอนนะครับได้ออกมาชี้แจงได้ออกมาโต้ข่าวลือที่ว่ามีปัญหากับสเตฟานออเตกาและอยากจะย้ายทีมไม่อยากจะอยู่แมนซิตี้แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่ความจริง เขายังบอกว่าเขายังโฟกัสกับแมนซิตี้และไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาออกมาพูดนะครับก็ถือว่าต้องมาตามต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทิ้งทวนข่าวสารของคาลาฟิออรี่กันต่อนะครับโอ้โหโบโลญญายืนยันว่าวันนี้ครับวันเสาร์ทางด้านของฟิออรี่คนนี้จะบินมาตรวจร่างกายกับทางอาร์เซนอลนะครับผม ล่าสุดครับคาลาดิโอเฟนุชีผู้อำนวยการของโบโลญญาครับได้ออกมายืนยันว่าทีมโบโลญญาของเขาจะเป็นต้องหากองหลังคนใหม่อย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อทดแทนริคาร์โดคาราฟิออรี่ที่กำลังจะย้ายมาอาร์เซนอลจริงๆผู้อำนวยการของโบโลญญาได้ออกมาให้ข่าวเรื่องแผนการเสริมทัพในตลาดซื้อขายของทีมนะครับในซัมเมอร์นี้โดยเขายืนยันว่าคาราฟิออรี่กำลังจะย้ายทีมทำให้สโมสรต้องมองหากองหลังตัวใหม่ เฟนุชชีครับก็บอกว่าการย้ายทีมของคาราฟิออรี่บังคับให้เราต้องมองหาเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ จากนั้นเราจะรอดูว่าตอนจบตลาดซื้อขายเรายังต้องการอะไรบ้าง เราต้องเล่นมากถึง26แมตช์ระหว่างสิงหาคมถึงมกราคมจึงจำเป็นต้องมองหาว่ากองหลังคนใหม่จะเป็นใครจับตาดู list ของยูฟ่า ตอนนี้เป้าหมายเสริมทัพอันดับแรกของสโมสรอยู่ที่มัสฮูเมลปราการหลังตัวเก่านะครับที่เพิ่งหมดสัญญากับดรอตมุนลงนะ นอกจากนี้ฟราบิซิโอโรมาโนลูกพี่ใหญ่นะครับก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า กำหนดการตรวจร่างกายของทางด้านคาลาฟิออรี่เนี่ยจะถูกปรับใหม่โดยเขามีวางแผนจะเดินทางมาตรวจร่างกายที่ลอนดอนวันเสาร์นี้ก่อนที่จะเดินทางตามไปสมทบเพื่อนร่วมทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับที่กำลังออกทัวร์ pre-season ที่สหรัฐอเมริกาต่อไป ทั้งนี้อาร์เซนอลครับสามารถบรรลุตกลงค่าตัวของคาลาฟิออรี่ได้ประมาณ 45-50 ล้านยูโรรวม add-on นะครับผมก็ถือว่าจะมาตรวจร่างกายวันนี้ สำหรับทางด้านของ คาลาฟิออรี่นะครับจะมาตรวจร่างกายวันนี้กับทางอาร์เซนอลวันเสาร์ โอ้สุดยอดนะครับต้องมารอดูครับโอ้โห สวดทรงองค์เอวถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับคาราฟิออรี่กับทางอาร์เซนอลน่าจะเหมาะสมอยู่ครับกองหลังรายนี้ครับดูหุ่นนะครับโอ้โหหน้าตาหล่อเหลาด้วยนะครับผม มารอดูครับมาอยู่อาร์เซนอลแล้วจะเป็นยังไงสำหรับคา ริคาโด คาราฟิออรี่นะครับผม ตามมาเลยครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับขอบคุณทุกคนมากๆครับตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะครับสู้ๆแล้ววันนี้มันก็จะผ่านไปนะครับวันนี้วันเสาร์แล้วนะครับหรือว่าคนไหนหยุดก็พักผ่อนให้เยอะๆนะครับทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนกันทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคน